สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปดาวโจนส์ VIP ของคืนวันที่ 5/2 ปี 65 นะคะ ตัวเด่นก็ 7 กับ 4 ตัวกันตัวรองก็ 6 กับ 3 เนาะ ก็วางแนวทางไว้ให้มันจะมี0แซมอยู่ข้างล่างเลยนะ 0 0 0 3 0 4 อย่างนี้ หรือถ้าไม่ชอบแนวทางเราก็วางสรุปไม่ให้มี 4 7 2 1 4 2 7 1 7 7 6 3 3 6 4 0 0 0 4 3 4 7 2 เนาะ3ตัวก็ 3 7 7 2 6 6 4 6 8 4 8 8 6 8 0 แล้วก็ 600ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะถูก3ตัวตรงๆนะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ ตื่นเช้ามารับทรัพย์รับโชคเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ